กราบสวัสดีนะผมท่านผู้ชมท่านนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Ghostwire Tokyo นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ pre-order มานะครับผมแล้วผมบอกตรงๆเลยนะครับว่า เมื่อกี้นี้ได้เล่นนิดหนึ่งแล้วนะฮะเป็นเกมที่โอ้โหแม่งตอบตอบตอบโจทย์ผมมากนะผมชอบมากเลยนะฮะซึ่ง วันนี้เนี่ยพอผมได้เล่นไปสักพักผมอยากจะกดถ่ายเลยนะฮะผมเลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะฮะมันเลยมี continue ขึ้นนะครับไปเดี๋ยว new game กันใหม่นะผมเล่น normal อยู่แล้วนะฮะ คำว่า easy ไม่มีสำหรับเราแต่ชื่อช่องเราว่า easy นะ <laughs> นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะเล่าถึงเหตุการณ์ณเมืองโตเกียวน่าจะใช่นะชื่อก็บอกอยู่นะครับผมมีคนหายไปนะฮะแบบอยู่แบบทุกคนโดนวับหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ เหลือเราคนเดียวนะครับชื่ออากิโตะเอ้ยใช่อากิโตะหรือเปล่าจำไม่ได้นะฮะพระเอกชื่ออากิโตะนะครับไม่รู้เสียงเกมดังไปแล้วป่ะถ้า part แรกเสียงเกมดังไปขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะฮะณเมืองโตเกียวนะครับอันนี้คือย่านไหนวะ ผมจำชื่อย่านนี้ไม่ได้ครับ เฮ้อ
くそ、生きてる奴は無理なのか。
เกิดอะไรขึ้น
消える、消えちまう。
อันนี้เราฮะ
あいつなら。
เฮ้อ ขอไม่แปลนะท่านผู้ชมแปลไม่ทันจริงๆถ้าผมแปลนะผมบอกเลยไม่ได้เล่นนะฮะ ตอนนี้เราก็ฟื้นแล้วนะครับเราน่าจะเกิดอุบัติเหตุนะเท่าที่ผมรู้นะ ตอนที่ผมรู้แบบรู้กับท่านผู้ชมเลยว่าเมื่อกี้ผมกด skip นะ เนี่ยโอ้โหเลือดนองใช่เลือดหรือเปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำน้ำ ผมว่าเสียงเกมดังไปอะ <laughs> เดี๋ยวต้องเบาแล้วแหละดูทรงแล้วนะครับ ไม่เป็นไร part แรกไม่เป็นไรมั้งท่านผู้ชมดูได้นะดูได้ดูได้แต่ได้อินอรรถรสที่ผมได้รับด้วยนะครับผม สรุปเสียงเกมเบาแบบเบาจัดเลย นั่นคืออะไรโทรศัพท์หรือเปล่า อ๋อกระจกรถนะครับ ผมไม่รู้มันจะกระตุกหรือเปล่านะครับเพราะว่าแบบว่านี่ครั้งแรกเลยมาปุ๊บเล่นปั๊บเลยนะ สมมติถ้าเป็นท่านผู้ชมนะครับแบบว่าอยู่ๆแบบกูเกิดอุบัติเหตุอะแล้วกูตื่นมาแล้วเจอหน้าตัวเองเป็นอย่างเงี้ย จะรู้สึกยังไงอะ
ちょっと
เฮ้ยมีคนเดินเข้ามามา
大丈夫ですか？
อายุโอเค
動かない方がいいって。
ไม่อะกูกรี๊ดขนาดนี้คงโอเคมั้งเนี่ย
今救急車呼んでるから。
ไม่โอเคหรอกดูหน้ากูด้วย
大丈夫か？怪我してないの？なあ、
โอเคยังไงวะเนี่ย
全然来ねえんだけど。
อ่านมาแล้วครับเขาจะตกใจหรอไหมตกใจอยู่แล้วนี่ไง ไปแล้วครับวิ่งไปแล้ว นี่แม่งไอรอนแมนวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
生きてやがったのか。
なんだよ。
おい、寝ぼけたガキ。この体よこせ。
เหมือนเราจะโดนวิญญาณสิงร่างนะครับ น่าจะใช่นะผมว่า
んな都合よくはいかねえか。
แล้วแบบเราเลยมีพลังอย่างงี้นะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คนหายไปทั้งเมืองเลยเนี่ย โดนหมอกกินมานะฮะ โอ้โหสุดล้ำ มีเราคนเดียวที่ไม่เป็นไรนะ เพราะเรามีพลังอยู่นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะหาคำตอบกันนะครับ ว่าคนทั้งเมืองหายไปได้ยังไงนะฮะ
たく、ど素人が。俺は中にいるんだ。
ผมบอกเลยเสียงเกมโคตรดังอะตอนนี้
俺に何とか耐えろ。ああ。
สำหรับผมเสียงเกมดังมากเลยท่านผู้ชม อุ้ยมาแล้วครับ Slender Man ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าใครชอบฟังเรื่องผีญี่ปุ่นนี่ผมว่าน่าจะอินในเกมนี้นะฮะ เพราะว่านี่แบบมีแต่ผีญี่ปุ่นนะครับผม ซึ่งผมก็ฟังมาเยอะนะฮะ ก็พอจะรู้จักบ้าง แต่ไม่รู้ชื่อสักตัวนะ แอบด้วยครับแอบแอบ เนี่ยแม่งเหมือนเดินพิธีกันมาเลยนะฮะ ดูดิ โห สุดยอด ผีถือร่มอย่างเงี้ย คนข้างหน้านี่ใครวะนะ นี่นะครับ หลายตัวครับหลายตัว มาเป็นแก๊ง ทำกันเป็นขบวนการ มาแล้วว่ะ เท่โคตรเท่ตัวเนี้ย เท่จัด แมนอินฮันเนียวแมสนะครับ มันคือหน้ากากฮันเนียวใช่ไหม ผมอ่านถูกใช่ไหม น่าจะใช่นะ ตอนที่ผมศึกษามา ไม่น่าพลาด
君たちを救おう。私だけが君たちを救う。
เสียงดังมาก <laughs> กลัวท่านผู้ชมหูแตกมากเลยอะจริง
来るべき世界の
แล้วถ้าเกิด part นี้เสียงดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยว part หน้าแก้ให้ใหม่นะครับผม มันก็จะเป็นแค่ part นี้เท่านั้นแหละ ผมบอกเลย นะฮะ
それは魂の住まうべきところだ。
เข้าใจตรงกันนะ
集え。
โอ้โหแม่งเท่จัดเลยอะ นี่นะครับ จะมีวิญญาณ เหมือนมันจะมา เหมือนมันดูดวิญญาณนะฮะ พวกเนี้ยดูดิวิญญาณลอยมาแล้ว พอร์ตเรื่องโคตรญี่ปุ่นนะท่านผู้ชม สมแล้วที่เป็นเกมแบบญี่ปุ่นจ้าๆ เนี่ยครับ เปิดผนึกวิญญาณแล้วก็ลอยไปอะไรอย่างงี้ เอาละเดี๋ยวเราได้เวลาบวกเลยฮะได้เวลาบู ได้บูล้างผ่านแน่นอน หลบก่อนเดี๋ยวแม่งเห็น กูดูแต่ละตัวดิน่ากลัวจัด ตัวหลังสุดเป็นอะไรฮะยักษ์เหรอ ใช่เลยฮะดูดิ โอ้โหเชี่ยโคตรน่ากลัว <laughs> ผมเล่นอะไรอยู่ครับเนี่ย
なんだよあれ。
敵だ。あとを。
อุ้ย
はあ？何言ってんだよ。そもそもあんた一体。
おい、抵抗するな。この体はもう俺のもんだ。お前はさっき死んだ。
เนี่ยครับผีเรามีเรามีเรามีเพื่อนแล้วเรามีเพื่อนแล้วเราไม่กลัวแล้วเรามีเพื่อนอยู่ในร่างกายเรานะแบ่งกันคนละครึ่ง
俺が出ていけばお前は終わる。
แสดงว่าคนนี้วิบัติคนละครึ่งแน่นอนนะ
お前に選択肢などない。俺に従え。
嫌だ。僕には
ขออภัยที่ไม่ได้แปลจริงๆนะท่านผู้ชมครับ
やらなきゃいけないことがある。
ท่านผู้ชมเขียนซับให้ผมได้นะเดี๋ยวผมเปิดให้เขียนซับได้นะฮะ อันนี้คือใครเอ่ยมาริหรือเปล่า
やらなきゃいけないことを知るかい。うだうだ言うなら他を探す。お前は終わりだ。
他誰もいないぞ。
こいつ。
悪霊だか死神だか知 らないが、この 体は僕 のもんだ。
เมื่อกี้บอก smart ass smart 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 ass เลยเหรอ
あんたの指示は受けない。
そうかよ。だったら力ずくで奪うまでだ。
อุ้ยบีบคอครับ นี่ใช้พลังเลยไงล่ะ มีอำนาจ <laughs> สิ่งร่างกูยังใช้พลังก็บีบคอกูอีกโคตรแย่อะ
何がてめえだ。つ
แม่งต้องสู้กับตัวเองนะฮะ อะไรวะ
仕方ねえ。
ทำไมดิวกันไม่ลงตัวปะโถ
まずは付き合ってやる。
มายืมร่างกูแท้ๆ
だが忘れるな。お前の命を握ってるのは俺だ。
<laughs> ไม่รู้ใครต้องขอบคุณใครเลยอะจังหวะเนี้ย
あんまりダダをこねるようならお払い箱だからな。分かったら早く進め。
指図するな。
โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตกดข้ามนะฮะ ไม่ต้องข้ามแล้วแหละแม่งยังไงก็จะข้ามให้อยู่แล้วไม่จะกดข้ามแล้วตอนนี้ Chapter one Beginnings Beginnings อะไรครับ มาเล่นยังไงโอ้ frame rate เหลือห้าสิบครับผม
動きがぎこちないが。
ภาพสวยมากฮะนี่ผมปรับ low เลยนะทุกผู้ชมปรับ low จัดเลยนะฮะแต่ภาพโคตรสวยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมเอ้ย Slender Man <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ผีญี่ปุ่น ชื่ออะไรไม่รู้นะฮะใครรู้นี่ก็คอมเมนต์ได้นะฮะ ว่าตัวนี้ชื่ออะไรอะผีหน้าเหมือน Slender Man เลยใส่สูทด้วย เอาแล้วครับ
いけない。
มาแล้วพร้อมพร้อมปล่อยพลัง
俺の指示に従え。
เจอพลังกูแน่ มาเลย ไว้ไว้
が
มาน้ำหมูน้ำเมี่ยงนี่
指先の筋肉をで
น่าลอยไปน้ำหมูน้ำเมี่ยงนี่อุ้ยอุ้ยล้มมันกันได้เหรอ
相手の攻撃は守りを固めれば軽減。
จริงปะเนี่ยไหนดิ เอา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  ต้องบล็อกครับเออน้ำหมูน้ำเมี่ยงอืมอุ้ยเออล้มกันได้จริง
やるじゃん。残りを片付けようぜ。
มันใช้ล้มกันได้วะท่านผู้ชมโคตรเท่ ผมว่าเกมนี้ฝึกอิมได้ดีนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปรับเสียงแป๊บหนึ่งครับโอ้โหจะแตก ดังชิบหาย โอ้โห master volume สักห้าสิบน่ากำลังดี อ่าได้ได้ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวขอดูกราฟิกหนึ่งฮะ มันไม่ได้ปรับอะไรให้ผมเลยนะวะเนี่ยโอ้โหก็ทำมันกระตุก เปิด เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ นะฮะนี่เลย Ultra Quality เออ balance balance พอ balance พอกดปุ๊บ save save accept โอเค ลื่นขึ้นไหมเออลื่นขึ้นเยอะแต่ภาพแตกนะไม่เป็นไร
何なんだ
เล่นได้นะครับ
力。
เพราะเกมมันก็ดูภาพแตกๆอยู่แล้วหรือเป็นที่ผมคนเดียวก็ไม่รู้
これが言ってはあいつらにことだ。
ไปครับไปครับ
さっさとお前の用事を済ませようぜ。
อุ้ยภาพมันแตกจริงกันนะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวไว้ปรับคลิปหน้านะครับผม
ところに行かなきゃ。
ขอเล่นลื่นๆก่อนนะฮะเปิดแมปได้นะครับ มันบอกให้เราไปที่ Hospital นะผมโรงพยาบาลข้างหน้านี้นะฮะ ชิบูย่า Central Hospital นะครับผมชิบูย่าผู้กูเมานอนอยู่กับหลวงตา
妹に会いに行ったことで違ったのか？
僕の体を奪おうとしたやつに話す必要ないだろ。
วัดกูแม่งไม่ธรรมดา คนหายไปทั้งเมืองเลยนะครับ
それもそうだな。
แม่
あんたは
บรรยากาศแม่งญี่ปุ่นจ้ามากนะ
何者なんだ。
先にお前が話したら
ครับถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นนี่ก็จะแบบว้าวมันใช่เลยนะอะไรอย่างนี้เลยผมบอกเลย
それにしてもひどい景色だ。
นะดูดิ โอ้โหแบบสุดจ้ามอ่ะชอบแบบบรรยากาศอย่างเงี้ยผม
ここまで。
ผมไฮกับเกมนี้มากนะครับผมบอกตรงๆนะครับเป็นเกมเดียวที่ทำให้ผมอยาก pre-order นะครับ
本当に死ぬ。
ท่านผู้ชมคิดว่าไงฮะ คุ้มไหมผมว่าคุ้มนะเกมไม่น่าจะเจ๊งด้วยเกมมันดูดีฮะทำได้ดีนะครับผม ถึงโรงพยาบาลแล้ว ค้างไปเลยเกิดอะไรขึ้น รถ map เอารถ map ค้างเลยอะเนี่ย
ここだ。
In here ที่นี่แหละอืม
なんだこれ。
เอาละครับมีถังขยะด้วยเอ้ยไม่ใช่ถังขยะขยะกับอะไรมันคืออะไรฮะ
向こうの先の物体こちらに浮上し
มันคือ other side leak over into outside
物は試しだ。
คือเราต้องทำลายมันเลย
見てみろ。
ใช่ใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะอ๋อกดตัว Q Strike Attack อ๋อตีระยะประชิดเหรอ
お前でも力は入るみたいだな。
แบบผลักเฮ้ยอะ อย่างเงี้ยเฮ้ยเหมือนซูโม่เลย โอเคครับไปเปิดประตูครับ เอาเอาจริงป่ะผมรู้สึกเหมือนเราเป็นดราก้อนบอลอะ หาหมีหาหมีห้าตลอดเวลาเลยแบบปล่อยพลังแบบขึ้นเต่าอะไรอย่างเงี้ย
ああ、
ああ。
それはタイミングが悪いな。
โหดูบรรยากาศโรงพยาบาลนะทุกผู้ชม
病室はよんかいだったな。
โคตรน่ากลัวเลยนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกอีกรอบหนึ่งครับมันไม่พอใจผมไม่พอใจภาพมันแตกไปผมเล่นไม่ได้นะฮะขออนุญาตจริงนะขออนุญาตจริงต้องเป็น Ultra Quality เหรอ ใช่ใช่ไหม อ่าดีดีขึ้นนะดีก็เหมือนเดิมอ่าดีดีดีขึ้นนะดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ นี่คืออะไรฮะโทรศัพท์ Message โทโมมิ what happened nothing going on here โอ้มีแต่เสื้อผ้านะครับคนโดนนั่นนี่หมดแล้วฮะ เฮ้ยโหลด cutscene เกิดอะไรขึ้น อุ้ยมันทำอะไรอ๋อมันกำลังไอ้นี่วิญญาณนะ เหมือนจะเอาวิญญาณใส่กล้องใช่ไหม ใช่เลยนะครับ ไปแล้วมันส่งไปแล้ว อุ้ยผีชุดนักเรียนด้วยคาวาอี้จัง
何してるんだ。
ให้ <laughs> ตายเถอะ คาวาองคาวาอี้ได้ไม่ธรรมดา
ああやって体を失った魂を集めてるんだよ。
น่ารักจัดอะไรงี้
何のために？
เพราะว่า
あの世に連れ去るか、そのまま自分たちの餌食にするか、
โอ้แม่ง ถ้าเราได้พลังงี้มานี่ผมก็
どちらにしても。
ผมจริงยิงตัวเองตายเลย <laughs> ปกติผมเป็นคนกลัวผีมากนะครับผมซึ่ง การที่ผมกล้าเล่นเกมนี้เนี่ยเพราะมันสู้ผีได้เนี่ยนะ
待て、
เฮ้ยต้องก้มต้องก้ม
あいつらはまだこっちの存在に気づいてない。見つからないように
ย่องไปย่องไป อ๋อถ้าเกิดเราย่องมันจะทำให้เสียงเบาลงนะครับแล้วมันจะไม่ได้ยินนะครับผมไปนู่นแล้วนะ
しゃがみながら早く。
ตัวนี้เราสามารถไอ้นี่ได้ปะเอ้ยได้ว่ะเชีย take down ได้ด้วย โคตรล้ำ
恐れずにやることが重要だ。
สุดยอด level up เลยฮะ ปุ๊บ
お前も力の使い方が分かってきたみたいだ。
skill บวกสิบนะฮะ skill point บวกสิบนะครับผม เฮ้ยสตุก take down ได้ด้วยครับอ้า up skill ได้ด้วยโอ้โห สามสิบเอ็ด skill เลยเหรอ เหี้ยอย่างเยอะฮะ โอ้โหยังไม่รวมข้างๆครับมีสามอันเลยเลย อ๋อโอเค up อันนี้ใช่ไหมฮะ charge attack โอเค กดค้าง อ่ามาแล้วครับหนึ่ง skill skill แรกฮะ โอ้งี้แม่งมันแล้วครับสู้ผีสบาย
ところはまれびとが多い。
เมื่อกี้อี
まれび
อีไลหัวไปไหนเลยชุดนักเรียนอะ
さっきから相手をしている化け物を
ไปไวจังวะเปิดได้ปะเนี่ย
私はそう呼んでいる。
เปิดไม่ได้ฮะ ไปไวมากอะ เอาแล้วมันจะมา jump scare ผมไหม หืมดนตรีโคตรระทึกอะ เฮ้ยเกิดปะ
チャージショットを試してみるぞ。
อยู่ตรงนี้เอง หาเหม หาเหม ฮ่า เงี้ยนะดูนะครับวันมากไป <laughs> เราสามารถกระชักวิญญาณผีได้ด้วยครับนี่โอ้โหเท่อะ
今の
สุดล้ำเลยครับ
は奴らの心臓みたいな。
มันก็จะมี message เต็มไปหมดเลยนะครับผมห้องนี้เข้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้
引きこぼれはひとたまりもないさ。
อย่าซนอย่าซน เดินไปเรื่อยๆฮะ อย่าดูเปิดแบบมีอ๋อมี database บอกพวกผีพวกอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม ไหนวะเอาไม่เห็นมีเลย <laughs> ก็ไม่มีนะว่ะ โอ้นึกว่าจะรู้รู้ชื่อผีแต่ละไม่รู้ฮะเฮ้ยถุงถุงถุง pick up
何か入ってるのか。
เฮ้ยข้าวปั้นนะครับเมนไทโกะนะครับผม
食べ物がある。使えるものは使っておけ。こんなとこだからな。
ข้าวปั้นนะข้าวปั้นกินได้เพิ่มเลือดแน่นอนผมมั่นใจนะฮะ กดตัว C เหรอไหนดูสิ
いるぞ。
気を抜くな。
ยังกินไม่ได้นะเลือดเรายังเต็มครับ
結晶体で補給をしておけよ。
อุ้ยผี Slender Man เดียววะ ขอพลังหน่อยจ้า เราจะ stealth ไปตบมันนะฮะ อย่าหันมานะ เฮ้ยมีมีมีถุงมีถุง ยุบ อะไรอะ อีลาลิสุชิโอ้โหชื่ออ่านยากมาก มากำลังมือมองฟ้าอยู่ฮะมีสองตัวด้วย เอาละเอามึงก้อนเลยตอนเนี้ยกระชักวิญญาณหนีตายไปเออ จัดมาแล้วหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมาฮะ ดื้อ มีเสียงอยู่ขวาว่าน่าจะมีอีกตัวป่าวะ ไอตัวนี้เล่นคอมพิวเตอร์เหรอน้อง แหมชุดนักเรียนซะด้วยนี่กระชักวิญญาณ อ่า เนี่ยถ้าเป็นพี่เบนี่จับชีถุงเลนะฮะ ไหนเอ่ยอู้มันนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ไอ้เชี่ยมันนั่งเล่นโทรศัพท์เป็นด้วยอุ้ยผีผีหาเทคโนโลยีผีหาเทคโนโลยี เอาถังระเบิดฟาดหน้าได้ไหมนะ เฮ้ยต้องทำไงตรงเนี้ยคือต้องบู๊เหรอเรานั่งโอ้โหสองตัว มันนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่มันนั่งกดโทรศัพท์อยู่มันเห็นไหมนะ เอ้ยมึงเห็นโทรศัพท์ได้ไงก่อนสวัสดีครับ สวัสดีจ้า เอางงดิเออเออ กระเด็นไปชุบ ชุบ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  ตายยัง อุ้ยไม่ตายตัวนี้ไม่ตายฮะชุบกระชักวิญญาณมานี่ นี่โอ้โหอย่างเท่อะ แม่แตกสลายเป็นผุยผงไปนะฮะ ผมว่าไอ้ไอ้พวกนี้มันคืออะไรพลังเหรอมานาเงี้ยเหรอ ใช่ใช่ไหมที่เราต้องเก็บตามตรงตามตู้เงี้ยผมว่าใช่นะ
なんだ。
เราจะนั่งย่องๆไปเรื่อยๆนะครับเพราะเราไม่รู้จะโผล่ตรงไหนบ้างนะฮะ เฮ้ยนี่ไงตรงนี้แล้วไม่มีอะไรมั้งโอ้โหห้องโคตรกว้างอุ้ย อะไรอะ เข้าไปเลยกลัวอะไรนะ มาดิแน่จริงออกมาไม่เคยกลัวอยู่แล้ว จิ๊บจิ๊บว่ะ มีให้เปิดเปิดทำไมอ๋อให้มันกว้างขึ้นนะครับ นี่น่าจะเป็นโรงอาหารของทางโรงพยาบาลนะ อู้ตกใจมีเสียงน้ำไหลอยู่ Open door สวัสดีครับมีคนอยู่ไหมเอ่ยอุ้ยชุบปุ๊บปุ๊บ อะไรอะใครอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาแล้วไอ้สัตว์เจอบอสบ้างนี่ อย่าเพิ่งเจอนะมัน <laughs> กูยังไม่ได้ทำใจ หืมไฟแรงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา ว้าว อุ้ยย่า อะไรอ่ะโอ้โหไอ้สัส
警戒しろ。ここはまともな状態じゃない。
ฮะ สบายไม่เคยกลัวอยู่แล้วกูสู้มึงได้กูจะกลัวทำไมใช่ไหม อืมมีเตียงงี้สวัสดีครับมีคนอยู่ไหมเอ่ยสวัสดีจ้า ไฟเขียวครับเดี๋ยวเชื่อไหมแม่ง jump scare อีกนางไงโอกาสแล้วไม่กลัวแล้ว อุ้ยอุ้ย มาลิ อีมาลิไปไหนมาลิกลับมานี่ นี่ได้ใคร nurse shift อ๋ออันนี้เป็นโน้ตเข้างานออกงานเลย โทชิยุกิโคตะนะครับผม room transfer สี่ศูนย์สามไปสี่ศูนย์สอง มีเสียง low water ปุ๊บปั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 ๊บโอเค ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ อันแน่ อันแน่ ชอบเร่งเครื่องอะเปล่า อุ้ยอุ้ยไฟลุกมาเลย จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์เดินเข้าหาเลยเนี่ยกลัวที่ไหนล่ะ
落ち着け。
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วโถ
目に見えることを全て信じる。
ถึงมือจะสั่นก็ตามทีอย่างนี้เลย <laughs> ใครจะมากลัวอะไรไม่มี ท่านผู้ชมกลัวผมไม่กลัวนะจริงเชื่อผมได้ ห้องสี่หนึ่งเจ็ดนะครับผม น่าจะห้องน้องเราแล้วแหละใช่น้องไหมวะมาลีอ่ะผมไม่รู้พี่ผมอ่านไม่ทัน ก็ก็ก็เปิดประตูเปิดออกดูพอกันเลย ปิดประตูด้วยมีมารยาทกะไม่ให้วิ่งเลยอ้าวทะลุมิติครับโผล่ที่ไหนเอ่ย อ่าเจอแล้วครับ อุ้ยปวดหัวอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจังอุ้ยอุ้ยเจ็บ <laughs> เป็นการเจ็บที่ปลอมมาก อุ้ยอุ้ยเจ็บจังเลยเฮ้ย ฮันเนียวนี่ว่า สวัสดีนาย
素晴らしい。
แม่งเท่จัดเลยท่านผู้ชม
生きながらにしてあちら側と接続する。
โอ้คนพากย์เสียงโคตรเท่มันคือหน้ากากฮันเนียวใช่ไหมผมพูดถูกแล้วแหละไม่น่าพลาดถ้าพลาดขออภัยด้วยนะครับอย่าด่าผมนะผมขอร้อง
完成。これで
<laughs> ให้เกียรติกันบ้าง
計画は完全となる。
อ๋อน้องเราอยู่ในแผนการแล้วมันแล้วมันบอกว่าอะไรคอมพีทไปกินเนี่ยอย่าจับเธอนะ
誰だ？
แกคือใครเนี่ย <laughs> ดูการพากย์ผม
人間？
คนงั้นเหรอมนุษย์เหรอ
もう一人。
แล้วก็อย่างอื่นเหรออนาเธอร์ อุ้ยเชี่ย
お前は。
เฮ้ยตกใจหมดเลย
ふん。
อ๋อมันคือคนที่สิงร่างเรานี่
愚かな。
เสื้อเดียวกันเลย
魂を解放してやったというのに、
อย่าบอกนะ พี่น้องกันปะ
まだ肉体などにしがみついているのか。
อันนี้คนที่สิงร่างเหรอ เจ๊คนหล่อเท่
今度こそ逃がさねえ。
น่าจะเป็นคนรู้จักกันมาก่อนนะดูการแต่งตัวฮะเหมือนเดะแค่ใส่หน้ากากก็ใช่แล้วเนี่ย
意志の力。興味深い。だが、お前は後回し。
อุ้ยอย่างเท่อะชอบจังเลยอะ อยากได้ชุดจัง ว้าวซื้อแบบ pre-order มาต้องได้ชุดแล้วจริง เอามือออกจากเธอนะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ん？そうか。
ดูหน้ากากดิท่านผู้ชม
お前は。案ずるな。
โอ้โหหน้ากากเท่จัดอะ
私なら彼女を救ってやれる。
character โคตรดี นี่ชมตัวโกงใหญ่เลย <laughs> ชมแล้วชมอีกอะ เอาแล้ว ไฟนี่ โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย กูยังไม่ทันได้สู้เลยโดนปักขา อุ้ยมีหลายตัวด้วย เฮียมีหลายตัวด้วยว่ะไม่ธรรมดาโอ้โหมาเป็นตี้ตัวนี้น่ากลัวจัง โหนี่โดนล็อกเลยครับบอกเลยเต็มคอ <laughs> ล็อกแค่อย่างเดียวก็ได้ต้องล็อกคอกูไม่เอาหัวมงหรอกจริง คืออะไรแบ่งแบ่งครึ่ง ผ่ากินตรงไหนดีเออ ตายอย่างงี้ตาย เออทะลุด้วยไอ้สัตว์นารูโตะนารูโตะ ไอ้เหี้ยเอ้ยตาย ถ้ายืนอยู่ได้มึงไม่ใช่คนละเออนอนเลยฮะเรียบร้อยจบเกมท่านผู้ชมไปปิดคลิป ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยจบง่ายเกิน ตายง่ายไหมเปล่า มึงโดนจึ๊กทีเดียวนี่ตายเลยเหรอ ไอ้เหี้ยเป็นเรื่องอะไรวะท่านผู้ชมที่แม่งใช้มือจึ๊กทีเดียวตายอะเรื่องอะไรวะผมจำหนังไม่ได้ นี่แม่งมือมันจะเลยอ๋อ The Flash ท่านผู้ชมถ้าเคยดู The Flash มันจะมีตัวหนึ่งอะที่แบบ มือมันจะประมาณแล้วทิ่มทะลุเลยอะ โคตรโหดอะ <laughs> อย่างเท่อะ อ่ะเรียบร้อยจบ ขึ้น end credit อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยยังไม่ตายว่ะ
死んだ。
เฮีย เฮ้ย
ああ、
อ่า
何もしなければな。
อันนี้คือคนที่สิงร่างเรานะครับ ที่ไหนวะเนี่ย
現地の時間でさんびょう、
ดอกอะไรครับโคตรสวย
君いっかいぶんで終わりだ。
เป็นพื้นที่ที่สวยงามมากถ้ามีภูเขาหน่อยจะดีมากเลยนี่ติชมเกมสักหน่อย
まだ死ねない。
<laughs> ติชมสักหน่อย
一つだけ方法がある。
เฮ้ยคนนี้เขาหล่อเท่มากเลยผมชอบจัง
体をよこせ。妹は助けてやる。
เขามีตัวตนจริงๆไหมส่วนใหญ่เกมสมัยนี้เขาเอาหน้าจากคนจริงมาทำใช่ไหมแต่คนนี้ต้องมีตัวตนจริงแน่เลยผมว่า
と信じろってのか。
無理にとは言わん。
สรุปไม่ใช่สัตว์วาดเองขึ้นมาหมดเลย
このままお前は死に、
รองเท้าอะไรอาดิดาสหรือเปล่าหรือไนกี้
される。
ทรงเหมือนไนกี้เลยต้องใช้ไนกี้แล้วอันนี้โหไนกี้แน่นอนเลยดูทรงแล้ว
それだけだ。
เนี่ยพูดเล่นไปเรื่อยนะฮะ กำลังอินเลยเกมกำลังดราม่าไอ้สัตว์พูดเล่นอยู่ได้ <laughs> คนดูคงด่าแล้วแบบไอ้เหี้ยมึงเป็นสติเลยเนี่ย
そうだな。祈れ。
หวี เนี่ยรู้ปกผมบอกเลย ได้รู้ปกแล้วผมบอกตรง ตายเหรอ จริงไหมเนี่ย
妹はマリ。
เธอชื่อมาริ
俺は伊月明人だ。
ฉันชื่ออากิโตะอิซุกิ
今さら自己紹介かよ。
โหชื่อนามสกุลอิซุกิฮะ
まあいい。
หรือชื่อ
ケーケーだ。
ชื่อจริงอ๋อคนนี้เขาชื่อเคเค
名前は捨てた。
เอ้ยหนวดแมววะน่ะเคเคหนวดแมว
マリオ。
เคเค ได้โปรดช่วยมาริด้วย
頼む。
ตายว่ะดูทรงแล้วครับ อ๋อนี่กลับเข้าล่างนะฮะ โอ้โห พลังคือเต่า <laughs> เปิดร่างซุปเปอร์ไซยาแน่เลย เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังอยู่ดีฮะ เมื่อกี้แค่ภาพลวงตา ฝันไงนอนเยอะก็งี้แหละฝันเยอะ
病室。
น้องเราโดนลักพาตัวไปแล้วนะฮะสรุปมันใช่น้องเราไหมวะหรือเมียฮะหรือแฟนหรือพี่สาวแต่ดูทรงน่าจะเป็นน้องเรามากกว่าผมว่า เฮ้ยเริ่มเห็นหน้าชัดขึ้นแหละ หล่อเท่อะหล่อเท่พระเอกหล่อเท่อากิโตะหล่อเท่
マリ。
มาลิ ร้องไห้แป๊บดราม่า น้องคุณโดนพาไปแล้วมันใช่น้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยใช่แหละมันยังไงก็ต้องใช่มันไม่น่าจะเป็นแฟนนะ ที่ไหนครับเนี่ย เนี่ยชาร์จแล้วเนี่ยใช่เลยฮะ
俺には戸締まりしろってうるさいくせに。
โอ้โหพระเอกโคตรหล่ออ่ะ แม่ กรีดแตก <laughs> กรีดแบบพระเอกหล่อจัดเลยว้าว นี่ไงนะเกินเกินตัวจัดเลยผมอะ ถือว่าทำในเรื่องได้ดีนะฮะและทำภาพได้สวยมากนะครับผม อ๋อบ้านไฟไหม้ อ๋อ ก็คือพระเอกล็อกล็อกล็อกประตูไว้ใช่ไหมฮะ แล้วแบบแล้วอยู่บ้านก็ไฟไหม้อะไรอย่างงี้แล้วน้องออกไม่ทันก็เลยต้องมาเป็นอย่างงี้ที่โรงพยาบาลใช่ไหม นี่ติดต่อเรื่องด้วยนะ
おい、
นักสืบโคนันก็งี้แหละ
しっかりしろよ。
อันนั้นเขาโคนันอันนี้โคตวย
僕は
<laughs>
消えなかったのか。
神様に感謝するんだな。
นี่ lucky star วะ เนี่ยหน้าเริ่มไม่นี่ขึ้นแล้ว เห็นชัดขึ้นนะครับผม
ちった見られる顔になったじゃ ないか。
You look beautiful sport
黙れ。
พิดออฟ
で、
มันต้องหยาบคายไม่เข้าใจ
体はもらっていいんだよな。
約束は
ผมบอกเลยภาพมันแตกละเอียดยิบเพราะว่าผมเปิด
していない。
เอ เอ็ม ดี เมื่อกี้นี้เนี่ย เอเอ็ม
現に
ดี F F อะไรวะ เอฟ แอล เอส เอ้ย เอฟ แอล ดี หรืออะไรสักอย่าง
僕はここにいる。
นะครับผมที่มันจะขยายสเกลภาพนะให้มันเล่นได้ลื่นขึ้นนะครับ
おい、裏切んなよ。
โอเค
裏切ってない。
Get to Mari Room เหรอ
まあいい。居心地はだいぶ良くなったぜ。
เฮ้ยตื้อดึง
妹を連れて行ったやつの居場所を。
อันน่า
あいつは目的の
ลิฟต์เปิดให้ขนาดนี้เชิญชวนให้ขึ้น โอเคจัดไป
大掛かりな儀式をやるはずだ。
เอฟหนึ่ง
じゃあ
ปุ๊บ
そこに行けば。
ああ、
ลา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 
返り討ちだ。
ลาลาลา
焦るなよ。今度は俺の行きたい場所に
ชั้นสองแล้วฮะ เราต้องลงไปชั้นหนึ่งเลยเหรอเมื่อกี้ขึ้นบันไดมาเมื่อกี้ทำไมไม่ขึ้นลิฟต์อ่ะสวัสดีจ้ามีคนอยู่ไหมจ๊ะ ให้ออกจากโรงพยาบาลนะโอเคไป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 เถอะ ออกโรงพยาบาลกระเป๋าครับ มีอะไรบ้างฮะ การ์ดของเคียวโกะคุโดนะครับผมชิบูย่าเซ็นทรัลฮอสพิทอลนะครับผม เขาทำหน้าที่เป็นอะไรอะ patient น่าจะเป็นคนไข้ปะ patient patient อะไรเนี่ยฮะน่าจะใช่นะ ไอ้ตู้นี้ respawn เนี่ยว่าผมจำได้เนี่ยไอ้พวกนี้มัน respawn หมด ให้เราดูด mana เล่นนะดู skill อะไรอย่างงี้ ไปออกจากโรงพยาบาลกันครับ Mission Complete City of Shadow Music Visitor โอเค หมด chapter แล้วใช่ไหมฮะ น่าจะใช่ผมว่าไม่น่าพลาดนะผมน่าจะหมด chapter แล้วนะฮะ โหโหลดนานไป โหลดแบบนานจะขออภัยด้วยนะฮะท่านผู้ชม ผมจะไม่ตัดคลิปนี้เลยนะ ผมบอกเลยจริงๆ ผมจะลงทั้งดุ้นนะครับผม ถ้าใคร อยากจะ skip skip ได้เลยนะฮะ เพราะว่าคอมผมกากครับผมตอนนี้หาหาหาตังค์ซื้อคอมอยู่นะฮะซื้อการ์ดจอหาตังค์ซื้อการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สักสักตัวอะไรเงี้ย ถ้ามีใครใจดีก็ถ้ามีก็ ส่งมาให้ได้ ขอฟรีๆ ผมจะจำไปจนวันตายเลย ผมจะพูดชื่อคุณทุกวันอะ <laughs> จริง Chapter ทู Trouble อ่าเดี๋ยวเราได้ปลดล็อก achievement แล้วนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกัน part หน้านะฮะ part นี้ขอลาไปก่อน
みんな。
สวัสดีนะครับ